อ่ะบอยกับพันค่ะก็ผ่านมา7 วันละเป็นไงคะได้กำลังใจอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ครับก็ วันนี้ก็เป็น งานสวดพระอภิธรรมคุณแม่ครับคืนที่7นะครับก็ผ่านมา7วันแล้วก็ความจริงแล้วก่อนอื่นที่อยากจะแบบ พูดเลยนะครับก็เลยอยาก จะขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่มาที่งานแบบขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่า มันก็เป็น ความจริงอยากจะบอกว่าผมเดินไปบอกแม่ทุกวันว่าแบบโอ้โหแม่คนมา ส่งแม่เยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราดีใจแทนแม่มากๆเลยอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆจริงๆครับที่มาส่งคุณแม่คือไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะครับที่แบบ ไม่ได้มาเป็นแค่สื่อมวลชนแต่ว่ามาช่วยงานด้วยอยู่กับพวกเราทุกๆคืนเลยจนจบงานนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับแล้วก็จริงๆอ่ะผมขอบคุณไปถึง หลายๆคนที่เขาอาจจะไม่ได้มาอะไรเงี้ยครับในโซเชียลเนาะเวลาพวกผมไปแบบไปอ่านข่าวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ครับ
หลายๆคนเขาก็เป็นกำลังใจให้พวกผมนะแล้วก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรา
อยากจะบอกว่าพวกเราได้อาจจะไม่ได้มีเวลาอ่านมากนะครับแต่ก็มีคนส่งมาให้เยอะแล้วก็ได้อ่านบ้างนะครับก็เห็นคนคอมเมนต์เยอะมากๆเลย เห็นถึงความรักที่มีให้กับแม่นะครับแล้วก็วันใหม่ด้วยนะครับเป็นห่วงวันใหม่กันค่อนข้างเยอะมากๆอันนี้พวกเราแบบรู้สึกขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ
บอยค่ะขออนุญาตเนาะเรื่องอาการป่วยคุณแม่ถ้าพี่บอยจะเล่าได้ที่จะบอกได้
ได้ก็ความจริงหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบ เหมือนกับหลายๆคนอาจจะตกใจเพราะว่า เหมือนไม่มีใครเคยทราบมาก่อนเลยว่าคุณแม่ไม่สบายนะครับแต่ว่าความจริงแล้วว่าแม่ไม่สบายมาก็6ปีแล้วนะครับผมก็ ด้วยอาการของโรคมะเร็งนะครับผมก็เป็นมะเร็งที่ไตนะครับเสร็จแล้วก็ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าก็มีช่วงของเฟสที่ว่าโรคมีการ ควบคุมให้อยู่ได้กับมีช่วงที่เริ่มลุกลามบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทั้งหมดที่เป็นมาจนถึงตอนนี้ก็6ปีครับผมแต่ว่า ช่วงสุดท้ายของคุณแม่นะครับผมก็ท่านก็ มีบุญนะครับคุณแม่ก็แบบจากไปอย่างสงบนะครับผมไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานครับผม
ไปได้คุยอะไรกันไหมคะก่อนคุณแม่เสียอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัว
ได้คุย
อะไร
ได้คุย
อะไรกัน
อ๋อจริงๆ เอาจริงๆอ่ะมันแอบปุบปับนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้มีการคุยเป็นแบบกิจลักษณะเท่าไหร่แต่ว่าช่วงท้ายๆก็อาจจะมีได้คุยกันเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับว่า อะไรยังไงแบบเขาจะฝากอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการคุยกันผ่านๆไม่ได้เรียกกันมานั่งคุยอะไรเงี้ยจะได้คุยกันคนละทีซะมากกว่าเช่นหมายถึงว่าเธอบอยคุยของเขาผมมาคุยของผมเวลานั่งอยู่ด้วยกันจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่ได้มีการคุยกันแบบเรียกมาพร้อมหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้มี
เรื่องนี้มันแอบพูดยากนิดนึงครับคือหมายถึงว่ามันก็ต้องอธิบายคือที่พัดบอกปุบปับเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าปุบปับขนาดนั้นหรอกแต่คือหมายถึงว่า ช่วงที่คุณแม่ ช่วงสุดท้ายช่วงท้ายๆของคุณแม่เนี่ยคุณแม่มาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งหมด3เดือน นะครับ ทีนี้คือถามว่า มันยากตรงนี้ครับคือก่อนหน้านี้คือมันก็มีเรียกว่าอะไรครับมีทรายมีสัญญาณที่ไม่ว่าจะเป็นจากทางคุณหมอหรือว่าอาการหรือว่าตัวอาการเองก็ดีที่ มันคล้ายๆจะบ่งชี้ว่าคุณแม่จะมีเวลาเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ด้วยความที่เราอ่ะ อาจจะด้วยแบบเราก็ไม่ได้อยากจะมานั่งถามแม่ว่าแบบเรามาสั่งลากันนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ ใจนึงก็รู้แต่อีกใจนึงเราก็อยากให้เขาอะ
อยู่ไปนาน
ใช่ อยู่กับเราให้ได้นานที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแบบ มานั่งสั่งลากันเป็นกิจจลักษณะเหมือนที่พัดบอกอะนะครับแต่ว่า
ๆอืม
อย่างถ้าตัวผมเองเนี่ยคือผมเองก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับแม่แบบ แต่ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะเช่นก่อนที่แม่จะเข้าโรงพยาบาลช่วง3 เดือนสุดท้ายเนี่ยก็นั่งกันโต๊ะกินข้าว ก็คุยกันครับแบบคุยกันเหมือนแม่ลูกคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนความจริงแม่เขาก็สู้นะแต่ว่าถามว่าท่านก็ทำใจแล้วก็ปล่อยวางได้ไหมท่านก็ทำใจแล้วก็ปล่อยวางได้อย่างเช่นแม่เขาก็จะเคยจะพูดว่าแบบ ถ้าเป็นแต่ก่อนแม่ก็คงแบบ มีห่วงมากกว่านี้แต่ว่าแบบ ตอนนี้เขาก็เห็นว่า เนี่ย3คนน่ะก็ ดูแลตัวเองได้ดูแลวันใหม่ได้ถามว่าเขาหมดห่วงไหมเนี่ย เขาก็หมดห่วงแล้วครับแต่ว่า เขาก็จะมีสิ่งที่แบบเสียดายแค่ว่าแบบเขาเสียดายว่าไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับพวกเราให้ได้ มากกว่านี้แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะการพูดพวกนี้ครับอะไรที่แบบ เป็นแบบ ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะ ใช่คือเราอย่างที่ผมบอกเนาะไม่อยากมาแบบ พูดอะไรเป็นกิจจลักษณะมันจะกลายเป็นว่าแบบรู้สึกว่า
มันเหมือนแบบกำลังจะบอกลากันอย่างนั้นนะ
ไม่อยากให้ เขาเสียกำลังใจด้วยเพราะเราก็ให้กำลังใจเขาตลอดว่าแบบสู้นะแม่ ถ้าแม่สู้อ่ะ พวกบอยอ่ะ สู้แบบ แม่จะรักษาจะแบบค่าใช้จ่ายอะไรยังไงอ่ะถ้าแม่สู้อ่ะพวกบอยสู้อะไรอย่างเงี้ย
ถามถึงน้องวันใหม่ ตอนนี้สภาพจิตใจน้องเป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจน้องเป็นยังไงเพราะหลายคนเป็นห่วงน้องมาก
อ๋อจริงๆสำหรับวันใหม่อ่ะก็ จริงๆวันใหม่เนี่ย เขาก็ พอจะรับรู้นะครับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพวกผมก็คิดว่า เราอยากให้น้อง ไม่อยากให้วันหนึ่งที่แบบมันเกิดเหตุปุบปับแล้วน้องตกใจอะไรเงี้ยครับเราก็เลย
อืม
พยายามจะอธิบายกับเขาให้เขาเข้าใจถึงสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็
แต่เราอาจจะไม่ได้แจ้งตรงๆหมายถึงไม่ได้แจ้ง
ใช่ๆเราไม่ได้พูดให้แบบชัดเจนนะอะไรเงี้ยแต่แค่ว่าเราก็พยายามจะบอกอ้อมๆให้เขาเข้าใจที่สุดแหละเพราะว่า
ไม่ได้บอกน้องตรงๆ เออ ถึงสถานการณ์เออ
ครับผมแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กอะครับเขาก็ เขาฟังแหละเขาก็เข้าใจแต่ว่าภาพเรากับภาพเขามันไม่เหมือนกัน
อืมอืมใช่ใช่
สำหรับเด็กอะครับ ใช่น้อยเราน้อยเขาอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็
ใช่ใช่คือทุกคนนะเห็นวันใหม่แบบว่าคือเอาจริงๆวันใหม่เขาโตไวแต่ว่าความจริงเขายังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่าตัวเขาโตแต่ว่าข้างในอ่ะเขายังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าถ้าลง detail เล็กๆอ่ะเราก็มีการบอกน้องคือน้องเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าแม่ไม่สบายใช่ไหมแบบไปกลับโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆเพราะว่าแม่ปกติน้องนอนกับแม่ใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ยเขาเห็นอยู่แล้วแหละ แต่เขาก็จะรู้แค่ว่าแม่ไม่สบายแต่ว่าดีกรีแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่เคยทราบเพราะว่าเขาเป็นเด็กอ่ะเราก็ไม่อยากไปบอกเขาแต่ว่าอย่างที่พัดบอกอ่ะเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่า
อืม
วันหนึ่งแบบเกิดปุบปับขึ้นมาเขามาตกใจทีเดียว
ใช่
เขาจะรับไม่ไหว
ครับ
เราก็เคยมีการแบบค่อยๆบอกเขาอย่างเช่น เนี่ยตอนที่แม่เริ่มเข้าโรงพยาบาลเมื่อ3 เดือนที่แล้วอย่างเงี้ยเราก็มานั่งบอกเขาแล้วว่าวันใหม่ตอนนี้คุณแม่เขาว่าแบบ ไม่ค่อยสบายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าตอนเนี้ยแบบ วันใหม่อ่ะก็ต้องอย่าดื้อคุณแม่นะคุณแม่เขาไม่สบายเยอะแล้วแบบ เราก็ไม่พวกเฮียความจริงไม่อยากมาบอกอย่างนี้หรอกแต่ว่าก็อยากให้วันใหม่อ่ะ แบบถ้ามีอะไรอยากจะบอกแม่ก็บอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหมือนเวลาคุณแม่เขาไม่ได้เหลือเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีพูดไปอย่างนี้เพราะว่าคืออยากให้เขารู้ หินแต่หิน ใช่ครับจนความจริงแล้วอ่ะอยากจะบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดช่วงที่ เรา3คนนะ ใจว่า3คนหมายถึงว่าบอยหน่องพัดเนี่ย เรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตกันแล้วกัน หลายๆครั้งที่เราต้องมานั่งตัดสินใจกันแบบนั่งคุยกันว่าเราจะ แบบ
ไปทางไหนกันต่อ
แบบ ช่วยแม่ไปทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คุยกันว่าเราจะหาทางที่ดีที่สุดให้แม่อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีช่วงท้ายๆที่มันเป็นสัญญาณ มากๆแล้วว่าแม่จะมีเวลาอีกไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปบอกวันใหม่อีกว่าที่เคยบอกวันใหม่อ่ะ มันเหลือน้อยจริงๆแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอ่ะถามว่าเขาอ่ะเสียใจไหมเขาเสียใจนะเขาร้องไห้นะแต่ว่า พอวันที่มันเกิดจริงๆอ่ะ เขาก็รับไม่ได้อยู่ดี เขาอะเข้าใจว่าที่เราพูดว่าอีกไม่นานอ่ะเขาก็ยังคิดว่าอีกหลายเดือนอย่างเงี้ยด้วยความเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
แต่ แต่ตอนนี้คือมอง
ใช่คือความจริงแล้วอย่างที่พี่ๆทุกคนเห็นวันใหม่วันแรกอ่ะเขาจะเหมือนกับร้องไห้ ก็เยอะแหละ
ผมว่า
ผม
เขาตกใจ
ใช่ใช่
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าโอเคเขาอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้น
อืม
แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์จริงอะครับมันมากกว่า มันมากความรู้สึกมันมากกว่านั้นแล้วกัน
ใช่ใช่
เขาก็เลยอาจจะแบบควบคุมไม่ได้บวกกับหลายๆคนก็ด้วยความที่เป็นห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับบางที
พอเข้ามาโอ
พอ ใช่
ใช่เขาก็ยิ่ง
มันก็จะกลายเป็นแบบ
ใช่
ไปเรียกความรู้สึกเดิมขึ้นมาอีก
ความจริงผมถามเขาว่าแบบ ผมถามเขานะผมถามเขาว่าแบบหลังจากผ่านมาแล้วหลายๆวันนะว่าแบบวันนั้นทำไมร้องไห้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ไม่เคยเจอความเสียใจแบบนี้อย่างเงี้ยเขาพูดคำนี้เขาบอกว่าแบบ เขาพูดกับผมคำนึงมันก็อิมแพคผมมาเหมือนกันเขาก็แบบ เออทำไมมันเสียใจขนาดนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเขาแบบไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ แข็งเข้มแข็งเยอะครับขอบคุณความจริงผมต้องขอบคุณแขกทุกคนที่มางานพี่ๆนักข่าวด้วยที่แบบ
เป็นห่วงความรู้สึกของน้องด้วย
อยู่เป็นห่วงความรู้สึกวันใหม่แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเล่นวันใหม่ให้กำลังใจวันใหม่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาก็เข้มแข็งมากอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเช้าเขายังเมื่อคืนกับเมื่อเช้าเขายังมาพูดเล่นอยู่เลยว่าแบบอะไรนะ
เรื่อง
เรื่องว่าแบบวันแรกแบบทำไมนะ
อ๋อ ว่าวันแรกแบบเหมือนแบบตั้งตัวไม่ทันบอกว่าภาพออกไปกลายเป็นแบบว่าร้องไห้โฮ
เออใช่เขายังมาพูดทำนองก็แบบ พลาดแล้วพลาดแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็มาพูดขำๆพลาดว่าแบบว่ามีภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่
เห็นบอกว่าแบบคนรักแม่เยอะแล้วก็คือแบบจริงๆเราไม่ใช่แค่แม่ของเราเหมือนแม่ของทุกคนที่มาส่งแม่
จริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะเป็นแบบนี้หมายถึงว่า
ใช่ใช่
เราเห็นหลายๆคนแบบในคอมเมนต์หรืออะไรทุกคนจะพูดว่าใจหายหรือแม้กระทั่ง
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ผมเดินไปข้างนอกบางทีเดินเจอคนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเดินเข้ามา
อืมอืม
แสดงความเสียใจกับเราแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาตกใจมากเขาร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่า แม่เราอะ มีผลต่อคนแบบจำนวนมากแล้วก็
ใช่ใช่
ดีใจแล้วก็ จริงๆก็ ภูมิใจที่ แม่มีคนรักเยอะ
อืม ใช่ใช่มีคนแม่มีคนรักเยอะจริงๆแบบ อาจจะเป็นเพราะว่า ทุกๆคนได้เคยดูแม่เลี้ยงวันใหม่ผ่านออนไลน์ด้วยเนาะตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนแม่ของตัวเองด้วยอ่ะ อย่างที่พัดพูดเลยแบบผมมาพูดกันเองก็แบบดีใจมากๆ ที่แบบเห็นแม่คนรักแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมใช้คำว่าแทบทุกคนเลยที่แบบพอรู้ข่าวแม่ที่แบบรู้จักอ่ะโทรมาทุกคนแบบ ร้องไห้แบบ ร้องไห้มากๆเลยอ่ะจนเรารู้สึกว่าแบบเขาเสียใจกับการจากไปของแม่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ทุกคนรักแม่มากๆไม่ใช่แค่คนที่มางานแต่หมายถึงผมหมายถึงในโลกโซเชียลด้วยนะหมายถึงว่าแบบทุกๆคนเลยความจริงแล้วว่าถ้าเกิดทุกคนเห็นนะวันแรกอะเก้าอี้เราไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าคนจะมาเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันหลังๆเราก็ต้องแบบไปเราก็ไปเช่าเก้าอี้มาเพิ่มเพราะว่าเห็นว่าคนมาเยอะมากๆก็ขอบคุณมากๆจริงๆแบบ ขอบคุณแทนแม่นะครับผมแบบผมเชื่อว่าแม่จะต้องแบบ ดีใจมากๆผมบอกแม่ทุกวันว่าแม่คนมาเยอะมากเลยอย่างเงี้ยดีใจแทนแม่มากๆเลยครับ
มีกำหนดการพรุ่งนี้ลอยอังคารอะไรเท่าที่เล่าได้นะคะ
หลังจากนี้ ยังไงบ้าง
ครับก็พรุ่งนี้ก็จะมี
มีวันฌาปนกิจ
วันฌาปนกิจคุณแม่นะครับก็ความจริงแล้วผมจะ เคลื่อน คุณแม่นะครับจากศาลาไปที่เมน2นะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุนี่แหละครับก็ ทัก เริ่มเคลื่อนประมาณ 11:30 น.นะครับถ้าใครที่สะดวกมาจะมาร่วมงานก็ไปพบกันได้ที่เมน2ได้เลยนะครับตอนประมาณ
เที่ยงครับ
เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งได้นะครับพิธีการจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมแล้วก็ ส่วนเรื่องของการลอยอังคารก็ เราจะไปลอยกันก็คือวันถัดไปวันอาทิตย์นะครับ ความจริงผมก็เรื่องนี้ก็บอกได้ผมไม่ติดคือผมจะพา คุณแม่ไป ลอย ที่พัทยานะครับไปลอย
ไปที่เดียวกับคุณพ่อครับผม
ให้ท่านมาอยู่ด้วยกันครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณแม่ไหมคะเป็นแบบเหมือนเป็นข้อความสุดท้าย
อ๋อ
หนักเลยนะถ้าพูดจะหนักเลยนะ
เอาเท่าที่พูดได้ก็ได้ค่ะ
เอาเท่าที่อ่ะตัวแทน
จริงๆก็แค่อยากจะบอกแม่ครับว่าไม่ต้องห่วง
อืมอืม
เพราะว่า สิ่งที่ แม่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ทำทุกอย่างไว้ให้พวกผมเพราะว่าเขากลัวว่า ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่ พวกผมจะลำบาก เขาถึงพยายามทำทุกอย่างทำสตูทำอะไรของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอ่ะโอเคพวกผมก็ ขอบคุณในสิ่งที่แม่ทำให้มากๆอยู่ แต่นะตั้งแต่ที่ มันช่วงที่คุณแม่ป่วยช่วงหลังๆอะไรเงี้ยครับ ผมว่าสิ่งที่แม่สร้างไว้ให้พวกผมจริงๆก็คือพี่น้อง ที่พวกเราอ่ะ โอเคพวกผมอ่ะจริงๆก็ อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะหรอกในเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นบ้านผู้ชายเนาะก็มันก็จะไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันเยอะแต่พอมาเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเหมือนแบบต้องมารวมตัวกันเพื่อตัดสินใจอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ เราได้คุยกันเยอะขึ้น บางอย่างในเรื่องที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูดเราก็กล้าพูดมากขึ้น อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันก็เป็น สิ่งที่ดีที่ทำให้เรารู้ว่าณวันที่แม่ไม่อยู่อ่ะ เรายังมีพี่น้องที่เรายังอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ดีที่สุดเลย
ใช่ใช่
ที่แม่ทิ้งไว้ให้
ใช่ความจริงแล้ว คือที่พัดบอกว่าไม่ได้สนิทอะ คือพัดกับมีนิ่งหมายถึงว่าพวกเราคือความจริงถามว่าในบ้านอะสนิทไหมสนิทแต่แค่เป็นพี่น้องที่แบบพอเป็นผู้ชายด้วยกันก็จะไม่เล่าเรื่องส่วนตัว เอาง่ายๆเช่นอย่างที่พี่ทุกคนเคยรู้ว่าใครเริ่มจีบใครก็ไม่มาเล่ากันนะเอาอย่างงี้ แบบรู้จากข่าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ยังไปกินข้าวใช้เวลาอยู่ในบ้านกินข้าวโต๊ะเดียวกันคุยเล่นกันเรื่องบ้าๆบอๆซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าความรักในครอบครัว ถ้าถามผมอะ ผมก็มั่นใจว่าไม่แพ้บ้านใครคือ อันเนี้ย เป็นความ ผมกล้าพูดว่าเป็นความภูมิใจของแม่ นะครับคือ แม่ไม่เคยพูดกับพวกผมหรอกแต่ว่าแม่มักจะพูดกับ ญาติๆแล้วก็เพื่อนๆว่าเขาอะภูมิใจมากที่ลูกๆในบ้านอะ สามัคคีแล้วก็รักกัน นะครับ ก็ถ้าถามว่าผมอยากพูดอะไรกับแม่นะครับ คือ ผมว่าถ้าสำหรับผมแล้วอะไม่ต้องพูดอะไรอะ แม่เขารู้หมดเลยว่าผมอะรู้สึกยังไงกับเขา เขารู้ว่า สำหรับผมอะ แม่ คือทุกอย่างของผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะบอกแม่เนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะเคยบอกว่าเขาไม่เป็นห่วงแล้วเนี่ยผมว่าสุดท้ายด้วยความเป็นเขาอะเขาก็มีความยังเป็นห่วงผมอยากจะบอกเขาว่า ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นซึ่งอันเนี้ยผมดีใจที่ผมเคยบอกเขาว่าไม่ต้องห่วง อะไรแล้วเพราะว่าผมจะดูแลน้องๆเอง ไม่ว่า วันหนึ่ง ต่างคนจะต่างไปมีครอบครัว ผมก็จะดูแลไม่ทิ้งกันแน่นอน ทั้งนอกพัดแล้วก็วันใหม่ ครับ ก็เป็นอะไรที่ ผมว่าแม่เขาคง สบายใจในเรื่องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ส่วนถ้าแม่จะเป็นห่วงก็คงมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งคือยังไม่สร้างบ้านสักที <laughs> ใช่ใช่ใช่แต่ก็คืออย่างที่บอกอะแม่เขาจัดการไว้ให้ทุกอย่างหมดแล้วอะครับคือ ที่เขาแบบเร่งสร้างสตูอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เขาป่วยอะผมอยากจะบอกพี่ๆทุกคนกับผมอยากจะอวดแล้วกันถึงแม่ผมอะว่าที่พี่ๆทุกคนเห็นสตูที่แบบสตูที่ไปถ่ายงานกันที่ขึ้นมา
อืม
หนึ่งหลังสองหลังสามหลังเนี่ย แม่สร้างตอนแม่ไม่สบายทั้งหมดคือต่อให้เขาไม่สบายอ่ะเขาก็ไปปีนเก้าอี้ฉาบปูนอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องบอกว่า
อืม
เฮ้ยแม่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายอยู่ถ้าพูดคำนี้เขาก็จะ ไม่รู้นะเขาก็จะแบบหงุดหงิดผมบอกว่าไหวเว้ยอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งจริงๆอ่ะ แม่เขายังทำอีกโปรเจกต์หนึ่งค้างไว้อยู่เลย
ใช่ใช่ใช่ก็
เขายังบอก ผมเลยว่า แบบเหมือนทำนองว่า เสียดายทำไม่เสร็จ
ใช่ใช่ใช่ก็ยังมีโปรเจกต์หนึ่งที่แม่เขาทำค้างไว้ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องมาสานต่ออะไรอย่างเงี้ย นะครับผม ครับ
อ่า
ก็ถ้า สุดท้ายถ้าจะพูดอะไรถึงแม่ผมก็อยากจะบอกว่า ผมหน่องแล้วก็พัดแล้วก็วันใหม่ก็แบบ ภูมิใจมากๆครับ
อืม
ภูมิใจที่ผมได้เกิดเป็นลูกแม่มากๆครับ ผมพูดแทนน้องๆได้เลยครับทั้งหน่องพัดแล้วก็วันใหม่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ